อันนี้เป็นแพไม้ไผ่จริงๆนะครับ เดี๋ยวเรานะครับ จะขับรถเดินทางไปล่องแพไม้ไผ่ที่น้ำตกวังเคียงคู่นะครับผม จากโรงแรมนะครับ เดินทางไปประมาณสัก20กว่ากิโลนิดๆนะครับ คาดว่าน่าจะไปถึงประมาณอีกครึ่งชั่วโมงอะครับผม ก็คือ เขาให้ไป walk in เอาเองนะครับ ไม่มีการจองนะครับ เนื่องจากการจองเต็มไปแล้วนะครับ ทางแพเขาเปิด8โมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้ทัน8โมงครึ่งนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะเต็มหรือเปล่าครับ ต้องรีบไปนะครับ
อยู่นี่มีที่พักหรือเปล่าคะ
ที่พักมีด้านนอกค่ะ
อ๋อมีด้านนอกแค่ล่องอย่างเดียว
ไม่มีที่พัก
เหยียบตามคานนะ
เราจะนั่งรถนี้นะครับ เพื่อจะไปลงแพนะครับผม ระยะทางน่าจะไม่ไกลนะครับผมเพราะล่องแพประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็ดูเส้นทางธรรมชาติไปแล้วกันนะครับ ข้างหน้าเราก็ถึงจุดลงแพแล้วนะครับ อยู่ในสวนปาล์มเลยครับผม เป็นของโกมลคอนเนอร์นะครับแพนี้ครับ
โอ้ อย่าไปเข้ากลาง
มาคนแรกเลยเหรอเนี่ย ปกติเขาล่องกันกี่โมง
เบิกเลิกแล้วครับวันนี้
แขกมาก็เอาเลยครับ
เบิกเลิกลำแรกแพ้ก็ใหม่ด้วยวันนี้ แพ้ก็ลงเที่ยวแรก
เที่ยวแรกเลยครับ
แต่คนทอยยังเก่าอยู่ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่บนแพนะครับ
ล่องไปลงล่องไปมี
แพโกมลนะครับ
ไปลึก
ค่าล่องแพนะครับลำละ500 บาทนะครับนั่งได้2 คนนะครับ
มากกว่านี้ไม่รับ
มากกว่านี้ก็จะไปไม่ได้ครับ <laughs> อันนี้ก็คือแพใหม่เลยครับ
ไม่เที่ยวแรก
<laughs>
คนนั่งกับคนแรก
ได้นั่งคนแรกเลยครับผม อันนี้เรามาแต่เช้าเลยครับได้คิวแรกเลยครับ อากาศน้ำเย็นมากครับ
อันนี้น้ำมันมาจากไหนคะ
บนภูเขาครับ
ลักษณะก็คล้ายๆกับล่องแก่งแพ เรือยางอะครับเหมือนกัน เปียกนิดหน่อยนะครับผม ใช้เวลากี่นาทีครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้
อ๋อล่องแพนี้เราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ น้ำค่อนข้างเย็นเลยครับเย็นเฉียบเลยครับ เอาเบียร์มาแช่นี่ก็คงจะ <laughs> ได้กินเบียร์เย็นๆเลย ลองกระเป๋าฉันเปียกนะอ้วน <laughs>
มันสะพายอันนี้
ทริปนี้เป็นทริป มาเที่ยวทะเลนะครับแต่เราไม่ได้ไปทะเลครับ เรามาล่องแพชมธรรมชาติกันนะครับ
เพราะว่าน้ำก็ ใหญ่ไม่มาที แค่ตกนิดหน่อยแค่นั้นเอง
น้ำนี่ขึ้นสูงไหมคะ
สูงครับ ประมาณขอบๆนั่นนะ
โอ้
แต่ว่ามันก็ยุบเร็วหน่อยเพราะว่าน้ำนี่ไหลลงทะเล
ทะเลหน้าหาดไม่ใสนะคะ ช่วงมรสุมเหรอช่วงนี้
ครับช่วงนี้
ปกติใส่ไหมครับ
น้ำทะเลครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ถ้าว่าไม่ดูผมน้ำใสอยู่
หน้าหาด
พอผ่าน แก่งแล้วก็ต้องยกตูดขึ้นนะครับไม่งั้นเปียกครับ นั่งแพอย่างนี้ก็ดีครับไม่เหนื่อยครับ <laughs> มีคนถ่อให้ครับไม่เหมือนพายเรือคายักต้องพายเองนะครับ เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไร
สบายเลยนะ มาตอนนี้นี่ร่มรื่นไม่ร้อนด้วย ไปทะเลนี่ร้อนมากใช่ไหม
เอา แล้วแต่คนชอบ
มาเที่ยวป่ามันก็จะเย็นอย่างเงี้ยแหละ อากาศอย่างนี้สบายนั่งได้ทั้งวันเลยครับ <laughs> คุ้มค่าครับคุ้มราคาครับ แพละ500เอง ถือว่าไม่แพงนะครับ ได้กับบรรยากาศเย็นๆ
พี่ก็ตั้งหินขึ้นกันเหรอคะ
อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับในการมาทะเลโดยที่เราไม่ได้เที่ยวเกาะนะครับมาเที่ยว ภูเขาแทนนะครับผม เอาละครับทาง adventure แล้วครับทีนี้ ไม่รู้จะล่มหรือเปล่านะครับ <laughs> เรียบร้อยไปแล้วครับ กางเกงเปียกไปแล้วครับ
เนี่ยแบบหินกองๆใหญ่ๆ
ขึ้นเองอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับใครมาพังงาก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ
ว่ามีคนมาเรียงไว้ อ๋อ17เขาปิดแล้วค่ะ
อ๋อ
มันติดเพิ่มอีกกี่คนอ่ะ
ช่วงนี้น้ำมีครับเลยล่องแพได้นะครับ เนื่องจากมีพายุฤดูร้อนเข้ามาครับทำให้เลยมีน้ำนะครับ พี่เขาบอกว่าเพิ่งจะเปิดเมื่อวันที่1 เมษายนนี่เองนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มัน น้ำมันแห้งครับ ไม่สามารถล่องได้นะครับ ถือเป็นการโชคดีของเรานะครับ ที่เรามาช่วงนี้ครับ เลยมีน้ำให้ล่องแพได้ครับ พี่เขาบอกว่าเดี๋ยววันที่17เขาคงจะปิดเหมือนกันแล้วครับที่นี่ครับ คาดว่านะครับ คาดว่าจะปิดจังหวัดนะครับ ของพังงานะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ก็รายได้ก็น่าจะหายกันไปเยอะเลยครับ
โอ้ อย่างน้อยลองเล่น
<laughs> น้ำเย็นสบายเลยนะ
ฮะ อ๋อ
<laughs> มันคงไม่กระโดดมานะ
งูอะไรทำไมไปอยู่บนต้นไม้
มีพิษไหมครับ <laughs> มันกระโดดมาตายเลยนี่
มันขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ได้ไง
เรียกว่าเป็นผู้เบอร์เยอะเลยใช่ไหม
<laughs>
เออ
พ่อหูหนู
ไม่ขากลับไม่มีวันขากลับ
ขวามือนกกระยางเหรอ
ยกตัวอย่างเนี่ย
ใช่ป่ะ
ฮะ
<laughs> นั่นไง
อ๋อ
บินไปแล้ว อันนี้จะเป็นแพกินข้าวนะครับ
อ๋อแพกินข้าว
เป็นร้านอาหารนะครับ แต่เราเพิ่งกินข้าวมาคงไม่ได้กินนะครับวันนี้ ยังอิ่มๆอยู่เลยครับ เขาจะให้เรากินข้าวบนแพเนี่ยครับ ถึงแล้วครับผม
ถึงแล้ว
จบทริปของการล่องแพแล้วครับ
น้ำค่ะ
สนุกมากเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก้าวแรกก็ให้เฮงๆนะคะ
จบทริปล่องแพไปแล้วครับ ประสบการณ์ใหม่ครั้งแรก สนุกมากครับ บอกเลย ได้ล่องแพไม้จริงๆจริง ตอนที่ไปการนี่เป็นแพยางครับ ไม่ใช่เป็นแพไม้ไผ่ อันนี้เป็นแพไม้ไผ่จริงๆนะครับ มาตอน9 โมงมันก็จะดีอย่างเงี้ยครับ อากาศไม่ร้อนครับ เย็นด้วย สบายเลยครับ ต่อไปก็ไปหาที่เที่ยวต่อครับ ยังไม่รู้จะไปไหนครับ หาเสิร์ช ดูสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปแล้วครับ